วันนี้ซื้อวัดระฆังมาองค์หนึ่ง10 กว่าล้านเดี๋ยวหยิบให้ดู ซื้อมา10 กว่าล้าน เดี๋ยวให้ดูเกือบ20 ล้านวันนี้ซื้อวัดระฆังมาองค์นึง อยากดูเปล่า อยากดูไหม ดูค่ะเทพ ซึบ นี่เป็นไง นี่ พระสมเด็จวัดระฆัง พระรอดกุวัดมหาวัน ลูกสะกดแม่กสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนง มีแต่เทพเทพ เจลลี่เป็ด เมียบอกว่าให้พกไว้กินกันหิว